สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ aksononlearn พบกันอีกแล้วนะครับกับครูพิยุทธยุทธคมพมสุพรวิชิตกับวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เล่มที่2นะครับ ตอนนี้เราคุยกันในเรื่องของรูปสี่เหลี่ยมนะครับและเนื้อหาทั้งหมดที่เราคุยกันในวันนี้เราจะใช้ควบคู่กับหนังสือของอักษรวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เล่มที่2นะครับ คราวที่แล้วเราคุยกันในเรื่องของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมด้ามขนานและสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนไปแล้วนะครับ ในวันนี้ครับเราจะมาดูสี่เหลี่ยมอันใหม่ที่อยากจะให้นักเรียนรู้จักกันนะครับมาดูกันเลยนะครับ วันนี้ครับเราจะคุยกันในรูปของสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับในรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับ รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวเนี่ยนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้าน ที่เท่ากัน2คู่ แต่ด้านที่เท่ากันเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงข้ามกัน นะครับจะเป็นอย่างนี้ครับ ด้านนี้ กับด้านนี้ จะยาวเท่ากัน นะครับและด้าน นี้ นะครับ กับด้านนี้ จะยาวเท่ากัน นะครับคือด้านเขียวกับด้านเขียวเท่ากันนะครับแล้วก็ด้านชมพูกับด้านชมพูเนี่ย เท่ากันนะครับมุมทุกมุมนะครับไม่จำเป็นต้องเท่ากัน นะครับมุมทุกมุมไม่ได้เป็นมุมฉาก นะครับด้านที่อยู่ติดกันยาวเท่ากันด้านตรงข้ามยาวไม่เท่ากัน นะครับ มาคุยกันอันแรกนะครับในเรื่องของด้าน นะครับในเรื่องของด้านเนี่ย เขาบอกว่าด้านที่อยู่ติดกันเนี่ยนะครับจะยาวเท่ากันทั้งหมด2คู่ โอเคก็อย่างที่ครูบอกเมื่อกี้ครับนี่กับนี่นี่กับนี่นะครับเขียนนะ โอเคอีกอันหนึ่งก็คือด้านตรงข้ามเนี่ยไม่ขนานกัน ด้านตรงข้ามไม่ขนานกันหมายความว่าไงหมายความว่าด้านนี้กับด้านนี้เห็นไหมครับ ไม่ขนานกันและไม่ได้ยาวเท่ากัน นะครับโอเค เคลียร์นะ ครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของด้านผ่านนะครับผ่านนะ โอเค คราวนี้ครับมาดูในเรื่องของมุมบ้าง มุมตรงข้ามครับ ไม่เท่ากัน แต่มี คู่หนึ่งที่เท่ากัน นะครับก็คือ มุมนี้กับมุมนี้นะครับมุมที่อยู่ตรงด้านปลายๆนะครับด้านซ้ายขวาด้านบนล่างเนี่ยของเจ้ารูปสี่เหลี่ยม รูปว่าวเนี่ยนะครับ ตรงนี้เนี่ย มุมเนี้ยจะเท่ากัน นะครับและผลบวกของมุมแต่ละคู่ของสี่เหลี่ยมรูปว่าวเนี่ย ไม่เท่ากับ180คำว่าบวกกันแล้วไม่ได้เท่ากับ180หมายความว่ายังไง หมายความว่า1กับ4บวกกันก็ไม่ได้180 4กับ3บวกกันก็ไม่ได้180 1กับ3บวกกันก็ไม่ได้180ไม่มีมุมไหนที่จับคู่กันแล้วบวกกันได้180เลยนะครับ ในรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวเนี่ยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาก็เลยสรุปมาให้เป็น แบบนี้ครับ นะ1กับ2อันเนี้ยนะครับ1กับ2 3กับ4 1 4 2 3 1 3 2 4ไอ้พวกเนี้ยบวกกันไม่ได้180เลยครับ นะครับ แต่จุดเด่นของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับ อยู่ที่เส้นทแยงมุมจ้า นะครับสี่เหลี่ยมรูปว่าวเนี่ยจะมีเส้นทแยงมุม2เส้นเหมือนรูปสี่เหลี่ยมทั่วไป นะครับแต่เส้นทแยงมุม2เส้นของสี่เหลี่ยมรูปว่าวเนี่ยยาวไม่เท่ากันครับ ยาวก็ไม่เท่า แบ่งครึ่งซึ่งกันและกันไหมไม่ได้แบ่งครึ่งซึ่งกันและกันแต่มีเส้นหนึ่งแบ่งอีกเส้นหนึ่ง นะครับมีเส้นหนึ่งแบ่งครึ่งอีกเส้นหนึ่งนะครับและที่สำคัญก็คือเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวเนี่ยมันจะตัดกันเป็นมุมฉากจ้ะ นะครับโอเคนะสรุปนะครับเส้นทแยงมุมของสี่เหลี่ยมรูปว่าวเนี่ยนะครับเส้นหนึ่งแบ่งครึ่งอีกเส้นหนึ่งแต่ไม่ได้แบ่งครึ่งซึ่งกันและกันนะครับและตัดกันเป็นมุมฉาก และเส้นทแยงมุม2เส้นไม่จำเป็นต้องเท่ากัน นะครับอันนี้คือ จุดเด่นๆนะครับแล้วก็ลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับวันนี้ นะ คราวนี้มาลองตอบคำถามดูครับลองตอบคำถามดู ดูซิว่า สี่เหลี่ยมรูปว่าวในข้อที่1มุมใดมีขนาดเท่ากันบ้าง มุมใดมีขนาดเท่ากันบ้างครูบอกแล้วนะมันมีคู่หนึ่งที่เท่ากันใช่ไหมครับ นะครับคู่หนึ่ง นะมุม1กับมุมอะไรครับมุม3เท่ากัน นะโอเคเคลียร์นะ เคลียร์นะครับโอเค คราวนี้มาดูเรื่องด้านบ้าง มาดูเรื่องด้านบ้าง ข้อที่2นะครับด้านใดมีความยาวเท่ากันบ้างครับ นะโอเคก็คือด้านนี้กับด้านนี้ถูกไหม นะครับด้านนี้กับด้านนี้คือด้านอะไรครับ กอไก่รอเรือนะครับเท่ากับด้านอะไร เท่ากับ รอเรือนอหนูถูกไหมครับ นะและอีกอันนึงคู่ไหน คู่ล่างใช่ไหมครับอันนี้กับอันนี้ถูกไหม นะครับซึ่งอันนี้ก็คืออะไรครับ กอไก่ยอยักษ์เท่ากับอะไรครับ นอหนูยอยักษ์นะครับ โอเค เคลียร์นะครับอันนี้คือรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับ เรามาดูกันต่อนะครับอีกสี่เหลี่ยมอีกรูปหนึ่ง นะครับสี่เหลี่ยมคางหมูครับ นะสี่เหลี่ยมคางหมูสี่เหลี่ยมคางหมูเป็นยังไง นะครับมาดูกัน นะครับสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ย นะครับคือสี่เหลี่ยมที่มีด้านคู่ขนานกัน1ด้านครับ นะมีด้านคู่ขนานกัน1ด้านที่เหลือ ไม่ได้ขนานกัน นะครับที่เหลือไม่ได้ขนานกัน นะครับ แล้วก็ไม่ได้ยาวเท่ากันด้วย นะครับด้านตรงข้ามที่บอกว่าขนานกันเนี่ยก็ไม่ได้ยาวเท่ากันด้วย นะครับคอนเซปต์ง่ายๆของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูเลยครับ ก็คือ ด้าน ตรงข้ามนะครับที่ขนานกันเนี่ยนะครับมีเพียง1คู่เท่านั้น นะครับมีเพียง1คู่เท่านั้น นะครับ เคลียร์นะ มีแค่นี้เลยครับ สี่เหลี่ยมคางหมูคือด้านที่มีด้านขนานกันคู่หนึ่งครับที่เหลืออิสระครับเสรีเลยครับ โอเคอันนี้คือเรื่องของด้านนะครับต่อมาครับถ้าเรามาดูเรื่องของมุม นะครับ เขาบอกว่าผลรวมของมุม2คู่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูเท่ากับ180นะครับแปลว่าอะไรแปลว่า2คู่นี้ครับ1กับ4จะได้180นะครับ2กับ3ก็จะได้180แบ่งอย่างนี้นะครับ นะแบ่งอย่างนี้นะ โอเคนะครับ นะเนื่องจากว่ามันขนานกันไงครับมันขนานกันนะครับนะมันขนานกันนะครับพอมันตัดกันไปปุ๊บเนี่ย นะครับมุมภายใน นะครับที่อยู่บนด้านเดียวกันเนี่ยจะรวมมาได้180องศา เหมือนกับที่นักเรียนเคยเรียนเรื่องเส้นขนานกันมาแล้วนะครับ โอเคเคลียร์นะสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้กับอันนี้ นะครับได้180แล้วก็อันนี้กับอันนี้ก็ได้180นะครับ เคลียร์นะด้านเคลียร์มุมเคลียร์เรามาดูอีกอันหนึ่งครับมาดูเรื่องของเส้นทแยงมุม เส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ย ยาว ไม่จำเป็นต้องยาวเท่ากันด้วย ยาวก็ไม่เท่ากัน นะครับไม่แบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน ไม่ตัดกันเป็นมุมฉาก นะครับอันนี้คือรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับเส้นทแยงมุม เป็นอิสระเลยนะครับ นะเขาเลยก็บอกว่าเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมคางหมู นะครับไม่แบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน ไม่ตัดกันเป็นมุมฉากยาวไม่จำเป็นต้องเท่ากัน อันนี้เคลียร์นะครับ โอเค แต่จุดเด่นของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูอยู่ที่อะไร อยู่ที่มีด้านคู่ขนานกันหนึ่งคู่ครับ นะโอเคนะครับคราวนี้เรามาดูกันครับเรามาดูกัน นะเรามาดูกันว่าอ่ะ ในสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ยนะครับถ้าเขาถามถึง ด้านใดขนานกันเนี่ยตอบได้ไหม นะครับอ่ะด้านใดขนานกันบ้างครับจากรูปนี้ นะก็คือด้านอะไร ด้านพอพานนอหนู ขนานกับด้านบอใบไม้ปอปลา ทันนะครับคือด้านนี้ กับด้านนี้นั่นเอง โอเคนะโอเค คราวนี้นะครับเขาถามอีกครับว่ามุม BCD ในข้อที่2นะครับ มุม BCD BCD คือมุมนี้นะครับ นะมุมที่ครูไฮไลท์ไว้ตรงนี้นะครับมุมชมพูชมพูเนี่ย มีขนาดเท่าไหร่ นะครับมีขนาดเท่าไหร่จำได้ไหมครับว่า ถ้าจำไม่ได้ย้อนกลับไปดูเลยเรื่องของมุม เห็นไหม ผลรวมของมุม2คู่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ยเท่ากับ180องศา แปลว่าอะไร แปลว่าอันนี้กับอันนี้ต้องรวมได้เท่าไหร่ครับ180องศา ถ้าตรงนี้ไปแล้ว80นั่นแสดงว่าตรงนี้ต้องเท่าไหร่ครับ100ถูกไหมครับเพราะต้องรวมได้เท่าไหร่ครับ180องศา นะครับเคลียร์นะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่าอะไรครับ ตอบว่ามีขนาดเท่าไหร่ครับ100องศานั่นเอง นะครับ โอเค ทันไหมนะทันนะ สำหรับวันนี้นะครับเราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของรูปสี่เหลี่ยมอะไรบ้างนะครับวันนี้ สี่เหลี่ยมรูปว่าวกับสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ เดี๋ยวในคาบหน้าครับเราจะมาคุยกันในเรื่องของการสร้างรูปสี่เหลี่ยมนะครับ โอเคนะสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education